ก็คือยังโสด
สนิทจิตใจหน้า
ผมว่าค่อนข้างเคลียร์เรื่องที่มีข่าวกับพี่แอฟทักษอร
ครับ
ว่าก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ ก็เป็น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่อยู่ในช่อง Janitsata Channel นะคะทุกคน เพื่อนๆได้ดูรายการ Share to Share หรือยังคะ Share to Share อืมเทปนี้ทุกคนทิมพิธา ฉากการเมืองที่ฉายซ้ำกับความรักของคนโสดนะคะ Share to Share อี พี ที่ สิบสาม คุ้มค่ามากๆสำหรับหนึ่งชั่วโมงที่ทำให้ชาวด้อมส้มหรือว่าแก๊งนางแบกทั้งหลายนะคะของพวกเราได้รู้จักตัวตนอีกฟากฝั่งหนึ่งของคุณทิมพิธานะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่มีทัศนคติ จัดการกับทัศนคติของตัวเอง จัดการกับปัญหา เป็นคนที่มีแนวคิดการใช้ชีวิตที่ สุดยอด ไม่รู้นะ ถ้าคนที่เปิดใจสักนิดนะคะ คือเอาการเมืองทิ้งไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน ฟากไหนของการเมือง แล้วก็แบบเปิดใจฟังอ่ะ แต่เชื่อว่าคุณได้อะไรหลายๆอย่าง ในเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่คุณทิมนั่งให้สัมภาษณ์เนี่ย คุณโจสัมภาษณ์ได้ออกมาได้ดีมาก คำถามทุกอย่าง คุณทิมตอบได้เป็นฉากๆ แอดชอบมาก และคิดว่าจะเอามาใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ ทุกคนก็คือการดัมสิ่งไม่ดีอะ self dump อะ dump ตื่นเช้ามา แปดเก้า นาที dump โยนสิ่งที่แบบ ที่มันแบบทำให้เราแบบรู้สึกหนักทิ้ง ก่อนนอน แปดเก้า นาที นาทีเคลียร์ตัวเองโยนสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันหนักทิ้งไป ยอมรับอยู่กับความเป็นจริง ไม่รู้อ่ะทุกคนแล้วใน part ของความเป็นพ่อ แอดเชื่อว่าคนที่มีลูกสาวหรือไม่ลูกชายก็ช่างอ่ะ อย่างแอดแอดไม่มีลูกใช่ไหมแอดนึกไม่ออกหรอกว่าการเลี้ยงลูกมันเป็นยังไงทุกคน แต่ได้ฟังคุณทิมแล้วทำให้รู้สึกว่า อืม ขนาดคุณทิมทำงานหนักขนาดนี้เนี่ย เขาก็ยังมีเวลาให้กับลูกและแอดชอบมากตรงนี้ทุกคน การมีเวลาให้กับลูก สิบ สิบห้า นาที แต่ให้กับเขาแบบเต็มๆ ดีกว่าอยู่กับเขาทั้งวัน มีเขาอยู่ข้างๆทั้งวัน แต่คุณดูมือถือตลอดเวลา โอ้ย มันเป็น quality time จริงๆ มันเป็นไม่รู้อ่ะ ฉันขอแบกนะ ถ้าใครยังไม่ดูรีบเข้าไปดูนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดจะต้องดูสองรอบละ อันนี้ดูรอบแรกจบแล้วก็เนี่ยมานั่งทำคลิป เพราะว่าอยากจะถามทุกคนเหมือนกันเหมือนที่คุณโจถามนั่นแหละ ดูคลิปของคุณโจนะคะ จบแล้วเนี่ยเกือบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกคน แอดก็อยากจะถามทุกคนเหมือนกันนะว่า เพราะอะไรที่ทำให้คุณชอบคุณทิมพิธา เหมือนที่แบบเกสอะพี่อะโป้อะพี่โป้อะโยคีเพย์บอยใช่ไหมที่เขาบอกว่าเพราะอะไรเขาถึงชอบคุณทิมเขาเห็นคุณทิมจากคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับน้องพี่พิมพ์ที่แบบคุณทิมดูแลลูกอะแล้วเพื่อนๆล่ะทุกคน ทุกคนคุณชอบทิมพิธาจากอะไร แอดว่าเมื่อวานแอดไลฟ์สดแล้วก็แอบพูดไปแล้วแหละว่าเพราะอะไร อย่างแอดเนี่ยเริ่มรู้จักคุณทิมพิธาก็เพราะว่ามีข่าวกับมามีแอฟทักษอร หลังจากนั้นก็ดูผ่านๆ ได้ดูข่าวได้เห็นข่าวว่าเขาเป็นใครมายังไง อ่า เป็นนักการเมือง จนมาตามเขาแบบจริงๆจังๆก็คือ จากหัวคะแนนธรรมชาติ ติ๊กต็อก นี่เนี่ยที่เริ่มแชร์ speech ของคุณทิมพิธา เวลาคุณพิธาไปดีเบตอะไรต่างๆนานา หลังจากนั้นก็เริ่มดูค่ะ เริ่มดูจนตกผลึกได้ว่า เอาเป็นว่าแนวคิดทางการเมืองเนี่ย ฉันเป็นด้อมส้มแล้วกัน อะไรประมาณนี้ จนคุณทิมมามีข่าวกับมามีแอฟทักษอรมากขึ้นมากขึ้น ก็เริ่มที่จะต้องหาดูว่า เอ๊ะ คนคนนี้มีอะไรยังไง บุคลิกเขาเป็นยังไง ก็ทำให้ไปตกหลุมรักบุคลิกส่วนตัวของเขาอีก นั่นก็คือความแบบ ทุกคนจะเห็นว่าในคำสัมภาษณ์หนึ่งชั่วโมงที่คุณโจสัมภาษณ์เนี่ย แววตาท่าทางของคุณทิม emotion น่ะ มันจะไปตามคำถามหมดเลย เป็นการเมืองแววตาทุกอย่างมันก็จะมีความจริงจัง พอเป็นเรื่องลูกแววตามันก็จะอ่อนโยน มีความแบบใส่ความรักเข้าไปในแววตาในแบบคำพูด พอเป็นเรื่องความรัก ความเขินอายที่จะตอบเรื่องของหัวใจอ่ะ มันออกมาทางสีหน้า แอดก็เลยตกหลุมรักเขานี่แหละ ตั้งแต่เขาโดนแซวเรื่องหมามีแอฟทักษอร ไม่ว่าจะเป็นรายการพ่อหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นนั่นแหละทุกครั้งที่นักข่าวการเมืองถามเรื่องของหัวใจ แอดจะชอบเนี่ยชอบความเขินในแววตาของเขาอ่ะ มันมีเสน่ห์ คือ คือทำให้เรารู้สึกว่าตกหลุมรักคน คน คน คนลักษณะแบบนี้น่ะ นี่แหละคือเหตุผลหนึ่งที่แอดชอบเขาในมุมของแบบบุคลิกส่วนตัว คือมันดูแบบ ผู้ชายที่ที่แบบเขินอายเวลาพูดถึงสาวหรือพูดถึงเรื่องความรัก ไม่มันจะดูเป็นมึงไม่เหมือนผู้ชายขี้เก๊กนะโดยส่วนตัวไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กนะผู้ชายขี้เก๊กที่แบบเก๊กหล่ออยู่ตลอดเวลาหรือเก๊กแบบ ไม่สนใจผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบจะชอบผู้ชายออกแนวธรรมชาติแบบนี้ก็เลยทำให้แอดนี่แหละตกหลุมรัก นะคะทุกคนส่วนเรื่องของหัวใจ กับหมามีแอฟทักษอรนะคะ ถือว่าคุณโจก็ถามตรงประเด็นเลยคำตอบก็
จริงผมว่าค่อนข้างเคลียร์เรื่องที่มีข่าวกับพี่แอฟทักษอร
ครับ
ยังเหมือนเดิมตรงกันกับหมา
ว่าก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ
มีแอฟทักษอรค่ะ
ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมานานมี
มีอะไรก็คอยปรึกษากัน
ชีวิตที่คล้ายเคียงเคียงกันเคียง
เป็นเพื่อนกันมานานมาก มี journey อะไรที่ที่คล้ายๆกันอยู่
มี เส้นมี
อืม
ก็มีอะไรก็
เส้นชีวิตนะคะ
ปรึกษากัน
คล้ายคล้ายกันแล้วก็ปรึกษากันตลอดมีอะไรก็ปรึกษากันเพราะฉะนั้นความเป็นเพื่อนมันก็คงจะอยู่แบบนี้ ตลอดไปนะคะทุกคน เป็นว่าใครที่เชียร์หม่ามีแอฟทักษอรกับคุณทิมพิธาคำตอบก็ยังเหมือนเดิมนะคะว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันคุณทิมโสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ก็มาดูว่าพระรามเดินดงเนี่ยปีหน้าจะมีใครมาทำให้คุณทิมรู้สึก ว่า เหมือนที่คุณเหมือนที่คุณโจถามว่าแบบมีคนที่มาทำให้หัวใจหวั่นไหวหรือเวลามีสาวๆเดินผ่านเนี่ย สาวคนไหนหรือ บุคลิกยังไงหรืออะไรที่ทำให้รู้สึกใจหวั่นไหวนะคะซึ่งคุณทิมก็ตอบแล้วว่าอาการแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นนานมาก ตั้งแต่เลิกลากับคุณแม่น้องพี่ทิพพี่พิมพ์มาตอนนี้โสดมาห้า ห้าปีหกปีเนี่ย คุณทิมยังไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้กับสาวคนไหนเลยเพราะว่า <laughs> หนึ่งไม่มีเวลานะคะหมดไปกับลูกหมดไปกับงานนะคะมีเวลาว่างก็เสาร์อาทิตย์ที่ต้อง บริหารความเหงาของตัวเองนะคะแต่ก็ไม่เหงาเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปอ่านนั่นเดี๋ยวก็ไปดูนี่เดี๋ยวก็นะ โอ้โหเป็นผู้ชายที่มีความรู้รอบตัวมากวงการบันเทิงขนาดไม่อยู่ในวงการบันเทิงยังมีความรู้เกี่ยวกับการทำ ทำหนังทำละครนะทุกคนเออสุดยอดเลยยอมรับว่าผู้ชายคนนี้สุดจริงๆสุดจริงๆอยากได้เป็นผู้นำประเทศไทยยังเลยใช่ไหมคะทุกคนแต่ในเมื่อมันยังไปไม่ถึงก็รอกันนะคะโอเคทุกคนคำถามของแอดคือ มาแชร์กันหน่อยได้ไหมอยากอ่าน คุณไปเจอคุณทิมพิธาคลิปไหนคุณไปเจอคุณทิมพิธาตอนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ฉันตกหลุมรักแล้วล่ะ คำว่าตกหลุมรักไม่ได้อยากได้คุณทิมมาเป็นแฟนนะคะทุกคนก็คือตกหลุมรักคนคนนี้ตกหลุมรักชอบแนวความคิดชอบทุกอย่างอ่ะเออ พิมพ์ พิมพ์ให้แอดอ่านหน่อยนะแอดไม่มีอะไรมาแชร์ทุกคนนะคะแต่ว่าอยากจะมาแชร์ว่าแบบ ทำไมเราถึงเป็นนางแบกทำไมเราถึงเป็นด้อมส้ม นะคะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย รออ่านอยู่นะรออ่านคอมเมนต์อยู่นะ